กรอบพระทองคำแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมือใหม่ ทรงไข่ยอดนิยม โอ้โห ซอต้องบอกเลยว่าทรงไข่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนก็ถือว่าเป็นรูปทรงที่เป็นมาตรฐานที่สำนักแต่ละสำนักจัดสร้างพระเนี่ยนะคะทำขึ้นมาค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ทรงไข่ก็จะมีตั้งแต่เม็ดแตงเล็กๆนะคะ จะเป็นทรงแบบปรกเบาๆที่เป็นทรงไข่ ต่อมาก็จะเป็นทรงที่เป็นขนาดไซส์กลางถึงไซส์ใหญ่ขึ้นไปค่ะ ซอคัดสรรมาให้ลูกค้าได้เลือกเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อเป็น guideline ในการสั่งงานเลี่ยมกับทางร้านหลากหลายรูปแบบมากๆ โดย step แรกนะคะ ถ้าลูกค้าชอบแบบดั้งเดิม ดูดี ง่ายๆ simple เลือกเป็นลายแบบคลาสสิกแกะลายทั่วๆไปได้เลยค่ะ หากเพิ่ม detail ขึ้นมาอีกหน่อย อาจจะทำการปะซุ้มทองที่หัวที่ฐาน จะปะซุ้มทองเฉพาะหัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะ และถ้าชอบ detail เยอะขึ้นมาอีกหน่อย ลูกค้าอาจจะทำการฝังเพชรตามจุดต่างๆ มากน้อยก็แล้วแต่ความต้องการของคนค่ะ หรือว่าถ้าบางคนก็ชอบแบบฝังเต็มๆรอบกรอบไปเลย ก็จะเพิ่มเสน่ห์หรือว่าเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวพระได้มีความวิ้งขึ้นมาอีกนะคะ เชื่อไหมว่าเหรียญบางเหรียญเนี่ย ถ้าเป็นสีพื้นๆธรรมดา พอมาเจองานสีลงยาหรืองานฝังเพชรนะคะ ซอบอกเลยว่าเหรียญจะดูเด่นขึ้นทันที ถ้าหากเหรียญเป็นเหรียญลงยาอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าอาจจะเล่นลูกเล่นอย่างอื่นได้ตามชอบจะเป็นเนื้อทองคำธรรมดาเนื้อแกะลายยกซุ้มหรือฝังเพชร เขาก็ดูดีขึ้นมาทันทีค่ะ กรอบนี้เป็นกรอบสไตล์จิวเวลรี่นะคะ ก็สามารถทำให้ดูสวย ดูหนา ดูเลอค่ามากยิ่งขึ้นได้ ก็ต้องใช้ทองเยอะมากขึ้นไปอีกค่ะ หากมีงบมากๆ และก็ชอบหนาๆ บางคนชอบหนาจัดๆ ก็ขอแนะนำเป็นพวกกรอบตลับเลยค่ะ กรอบตลับก็ใช้น้ำหนักทองนี่ร่วมๆหนึ่งบาทขึ้นไปเลยนะคะ ก็แล้วแต่ขนาดของกรอบพระอีกทีหนึ่ง บางคนชอบเรียบหรูอาจจะเอาเป็นแบบเกลี้ยงเงาธรรมดา simple ขัดมันง่ายๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ นอกจากซุ้มต่างๆที่ลูกค้าที่จะเลือกประดับอยู่ในตัวเหรียญของตัวองค์พระหรือว่าตัวเหรียญนั้นๆนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะให้ทางร้านทำการออกแบบให้เข้ากับลวดลายหรือพุทธศิลป์ของตัวเรือนได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆหน้าร้านของซอก็มีตัวอย่างให้ชมเยอะมากเลยค่ะ และนอกจากนี้การประดับนะคะ เกลียวด้านข้าง หรือการเพิ่มเม็ดไข่ปลาหรือหลอดทองเข้าไปที่ด้านข้างเนี่ย จะช่วยเพิ่มองค์ประกอบของตัวพระให้ดูมี detail มากขึ้น แม้กระทั่งจะปะซุ้มปะเม็ดทองอะไรบนบริเวณหน้ากรอบพระนะคะ ตัวกรอบก็จะดูมีความแน่น มีความ หนัก มีความสวยด้วย detail ต่างๆ อย่างกรอบนี้นะคะ โอ้โห detail แน่นมาก ทั้งฉลุลาย ทั้งลงยา ทั้งเม็ดไข่ปลา ทั้งข้างๆ ข้างหน้า โอ้โห จัดเต็มค่ะ ชอบหวานๆ สไตล์สุโขทัยก็ต้องเป็นงานลงยาแบบนี้ค่ะ งานทอง เก้าสิบหกจุดห้า ก็ทำได้นะ อย่างรายการนี้ลูกค้ามีแบบมาให้ซอทำการลงยาให้เลือกตาม pattern ที่ลูกค้าต้องการทำเป็นคู่กัน ก็สามารถทำได้ตามที่ลูกค้าออเดอร์เลยค่ะ ลูกค้าสั่งเป็นสีแดงและสีน้ำเงินคู่กัน ยิ่งกรอบสไตล์แบบลงยาฉลุลายยากๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งทำได้หน้าร้านก็มีให้พร้อมเปลี่ยนด้วยนะคะ ถ้าเป็นไซส์นี้ ปะเม็ดดอกพิกุล ปะฉลุลาย โอ้โห งาน detail แน่นๆ ยิ่งสวยวิจิตรเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เจอเหรียญแบบธรรมดา พอมาเจองานเลี่ยมก็ส่งให้งานของเขานั้นดูสวยสง่างามมากยิ่งขึ้น ผู้สวมใส่เวลาใส่แล้วก็รู้สึกมั่นใจสง่าผ่าเผยใส่ไปไหนก็กล้าโชว์ค่ะ เพราะว่าเราจะใช้เปอร์เซ็นต์ทองสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็ม สีทองก็จะมีความเข้มสุก งานฝีมือพับปราณีต ส่งผลให้ตัวเหรียญนั้นดูสง่างามมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นกรอบธรรมดา กรอบตลับ กรอบลงยา กรอบฝังเพชร กรอบจิวเวลรี่ ทำได้หมดเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆของกรอบพระทองคำแท้ที่เป็นงานขึ้นมือใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบชิ้นต่อชิ้น ในราคาแบบคุ้มคุณภาพขอเสิร์ฟให้พร้อมกับใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองที่ขึ้นในแต่ละชิ้นงานให้กับลูกค้า แล้วก็มีใบรับประกันของทางร้านนะคะ ที่จะแนบให้ทั้งน้ำหนักทอง ทั้งราคาทองที่ทำให้กับลูกค้าไว้อย่างชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะมีมวลสารอะไรก็สามารถมาเข้ากรอบทองเลี่ยมกันน้ำกับทางร้านได้นะคะ ทางร้านให้บริการตัดกรอบเข้ากับขนาดขององค์พระในทุกรูปแบบ สามารถส่งมาทำกับซอทางไปรษณีย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หากใครสนใจทักแชทหาซอได้เลยที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ